ถ่ายคลิป <laughs> กินข้าวก่อน
เหรอ เอ้า พอกินข้าวเสร็จแล้วก็ไลฟ์ใหม่
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
คุณชัดชัยคุณเล่สวัสดีค่ะพี่เล่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่เล่ค่ะ ข้าวนี้ก็ร้อนๆอยู่ใช่ไหม
ไม่ร้อนแล้ว
เอ้า
เอ้าลืม ทอดอันนี้
หนู
มาค่ะมาค่ะ
อุ่นอยู่ค่ะพี่แม่บุญทินคะอุ่นอยู่
ข้าวมันแข็งแข็ง มามามาเสือเสือ
พี่เสือมา
กินข้าวก่อน เอาน้ำก่อน ทอดแค่ 3 ตัวก็พอแล้วเนาะ
อ๋อโอเค
ใครจะไปกินหมด ไม่ได้กินข้าวเยอะ มันพออันนั้นได้
อันนี้เขี่ยออกใส่ถ้วยไหมมันจะได้กินจิ้มง่ายๆถ้าจิ้มนะหนูไม่จิ้มเพราะว่า หนูไม่กินปลาร้าดิบ
ไม่จิ้มไม่จิ้ม
ไม่หนูกินอันนี้
ให้เสือมากิน ข้าว นี่แหละฝนมัน
เนี่ยบอก
เปียก
หนูได้ยินเสียงแป๊กๆอยู่แต่ไม่รู้ตรงไหน
เปียกเลย
หน่อไม้อยู่นู่นเด้อยังไม่แกะหมด
เปียกอยู่บ่
คุณประสิทธิ์นะคะสวัสดีค่ะแล้วแต่ค่ะจะกิน คุณประสิทธิ์สาวินไปฟังปู่มา อย่าลงคลิปบ่อยนะเดี๋ยวโดนปิดกั้นการมองเห็น2 ชั่วโมง ให้ลงทีนึงอ๋อเหรอ หรือว่า2 ชั่วโมงเลยของสวินทั้งวันได้ไม่ถึง10 คลิปนะคะ บ้านเมืองเขาเจ้า30 คลิป
บ้านเมืองเขาได้หลาย ของเจ้าบ่ได้หลาย
เนาะ อ๋อ แม่บุญถินคะ สงสัยฝนจะรั่วจริงๆมันตกแป๊กๆแต่มันไม่พอเปียกย้อนหรอกเนาะ
มันรั่วลูก
<laughs> มันหยาดแปะๆนะแต่มันไม่ถึงกับแรง มันไม่เปียกย้อนหรอก
ที่ป้าไทยบ้านเรามาน้ำเฮาบัดทีละวันบัดทาจนเห็นยาเห็นเหล้าเห็นเกลือจริงใจ
อืม
อัน
แล้วพี่ละวันกลับแล้วเหรอ
กลับแล้ว คุณนายโพธิก็จะมาส่งแม่บุญถินอยู่
ว่า
แต่แม่บุญถินบอกว่าจะไปกับเสือ
แม่หินเมื่อไหร่ จะ รำกะเขาสักที คุณน้อยบอก
เขาบ่ให้ล่ำแล้ว
จะให้ไปรำอยู่ไหนคะ <laughs> ทำไมบอกให้แม่หินไปรำทำไมไม่บอกสาวินไปรำด้วยคะสาวินก็จะไปรำเหมือนกัน
เขายังบ่ให้ล่ำ ใครจะไม่อยากลำเนาะ
อืม อยากรำเหมือนกันค่ะ
<laughs> ปอกหน่อไม้ก่อนนะคะจะไม่ให้ดู ปอกหน่อไม้ ไปกินจ้ำแจ่ว มาเด้อมาเด้อจอมกินตับมากิน ต้มหน่อไม้ไล่
คุณหนุ่มซีไลบอกว่าสาวินสตอรี่มาอยู่ที่นี่ยอด sub ยอดขึ้นเยอะเลยสู้ๆนะครับอ๋อขอบคุณค่ะใช่ค่ะ ได้ยอดแล้วได้ 2,000 กว่าแล้วนะคะ คุณเพชรศรีสวัสดีค่ะนะคะจอมกินตับสด คุณนัชชานะคะ นัชชาตินะคะ คุณเพชรศรีนะคะ
มาเด้อมาเด้อมาเด้ อ
กดให้แล้วค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะ หนูนะลืมเอาน้ำเย็นมากิน
ให้สิบ่ลืมย่านเสือฝ่าก็เลยแล่นขึ้นรถ
เดี๋ยวต้องไปเอาอยู่ในรถ
เขาก็กินมากนี่แล้ว มันกับพวกง่ายๆเจ้ากินบ่ได้
คุณหนุ่มสีลายให้หัวใจพลังบวกนะคะคุณเพชรศรีให้ หัวใจพลังบวกคุณชนหัวใจพลังบวกคุณน้อยสวัสดีครับคุณ นั
นี่มาเด้อมาเด้อมาเด้อพี่น้อง
ทชาตินะคะ สวัสดีครับ
มากินข้าวแลงน้ำก
จอมกินตับและทุกัคนนะคะคุณจอมกินตับ
น ขอบคุณนะคะมาเด้อมาเด้อมาเด้
คุณชน
อ
แล้วก็สวัสดีและหัวใจสี
กินข้าวกินข้าวกินข้าว
แดงนะคะ มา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  มากินข้าวค่ะ
มาอ้าวคือว่าเอาอีกล่ะ
บอกกินหมดแล้ว
ว้า
เสือกินน้ำนั่นก็กินได้เด้อแต่ว่าบ่ได้เอาเย็นมาก
อะไร
น้ำขวดนี่แหละ ว่าจะไปจกเอาไม้บัด เสือบัดวิ่ง
อ๋อ ในรถมีอยู่
อะไร
เรื่องน้ำอ่ะ
เนื้อหนูก็มี
มามามาแล้วถึงมาเบิ่งบ่
อ้าวไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมา
ของใคร
เสือเอานี่ไงของแม่บุญทินมีสองขาลืมไป
มีสองอัน
ลืม
มามามากินข้าวกัน
ไม่ถามว่าไปเลย หนูก็ยังลืมขับรถออกมาครึ่งทางลืมอยู่กับบ้านหมดแล้ว ลืมอันถ่ายก็เลยช่างมันเถอะ ขี้เกียจกลับไปเอา
ลงมาอีก แบบแป๊บ
ก็เลยไม่ถิ่นนอนก็เลื่อนนิดนึงถ้ามันตกก็ไม่ตก
โอ้ยทำไมเน็ตหมุนติ้ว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  ปกติเน็ตดีไหมตรงเนี้ย
ดีอยู่นะเนาะแม่ถิ่นเนาะ
แล้วก็อ๋ออันนี้คลิป ต้องถาม FC ว่าภาพชัดไหม
ฮะ
ถาม FC ว่าภาพชัดไหม
ก็ชัดอยู่นี่ไงหนูดูของหนูอยู่
ว่าค่อยดีปานใดอ่ะ
เหรอ
ชัดค่ะ
ของเก่าลองเทือก็หมุน
ทำไมมันหมุนติ้วติ้วเลยเนี่ยของเรา อันนั้น True หรือ AIS
AIS
อ้าวเหรอ
พี่เชเสือใส่อะไรทู
AIS เหมือนกัน
เอาเหรอ ของหนูเดือน200
มากินข้าวก่อนเถอะมา
อ๋อ คุณน้อยบอกรำได้แล้วแม่ถินนะคะอะไรอยู่เออแสดงว่าแม่ถินไลฟ์สดเขาบอกคุณน้อยบอกแม่ถินรำ
ในลำ
คุณชวนบอกว่าสวัสดีค่ะสวัสดีแม่ถิน ด้วยค่ะสาววินจ้าจ้า
สวัสดีค่ะมาเด้อมากินข้าวเด้อ
มามาค่ะมากินข้าว
มาหากินแต่ตับไปเด้อมากินข้าวกินปลานี่ กินข้าวกับปลากับหน่อไม้นี่ แซ่บก็ตับอีกเมื่อเช้านี่ก็กินแล้วตับมาแซ่บ
มา
อันนี้มันแซ่บ
อร่อยดีค่ะอร่อย
สาวๆสีอิ่มแล้วเสือยังบ่มาถึง
อืม
เดี๋ยวจะขึ้นไลฟ์สักหน่อยไม่ได้ไลฟ์ทั้งวันเลย FC คิดถึง ไม่ถึงไม่ขึ้นไลฟ์ เดี๋ยวจะวิ่งไปขึ้นปกนะกรุณา ทำท่าให้สวยงามเตรียมรอ
โอเค
มากินงานจังไดแล้วมาแต่งานบัดมากินข้าวโลดเนาะมาทางงานแบบ
อ้าวอ๋อมันหลุดอย่างนี้ใช่ไหม
อืมนั่นแหละถึงว่ามัน
อ๋อรู้แล้ว เป็นที่น็อตไอ้ตัวข้างในมันเสีย
ของหนูมันเป็นแบบยืดขึ้น
มันจะให้ไปซื้ออีกแล้ว
ตัวนี้แบบหมุน
มันจะให้ไปซื้อใหม่
อันนี้ถ้านั้นก็8 นาทีแล้วก็
กดให้หน่อยใช่ไหม
ยัง10 นาทีไปเลยกินไปเรื่อยๆ
อืม
<laughs>